หน่อยท่านผู้ชมครับ เป็นคนที่ เอฟ ซี ตามหานะฮะเป็นคนที่ เอฟ ซี ตามหา เจอตัวแล้ว เดี๋ยวให้เราสัมภาษณ์นะวันนี้นี่นะ
ตามหาสุรักษ์เลยเหรอคะ
อ่า น้องน้องสุรักษ์พูดเลยครับ
ค่ะ ค่ะรักสุรักษ์มิสแกรนด์สุราษฎร์ธานีนะคะ คนที่ทุกคนกำลังตามหาค่ะ
อ่า
ก็วันนี้ต้องบอกเลยว่ารักประทับใจกับผลงานตัวเองมากๆ เพราะว่าเราเตรียมตัวมานานค่ะ แล้ววันนี้ก็คิดว่าทุกคนก็จะประทับใจกับสิ่งที่รักทำลงไปด้วย ต้องบอกเลยว่า คือคือเราอะประทับใจตรงที่ว่าตอนเดินกลับเราเห็นรอยยิ้มที่น้องๆตบมือให้
พูดเสียงดังหน่อย อ่า
อันเนี้ยคือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราได้ปลดล็อกแล้ว แล้วเราก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปค่ะ เราจะไม่หยุด แล้วเราก็จะเจอกันที่ขอนแก่นนะคะ ฝากเชียร์รักด้วยนะคะ รอบขวัญใจขอนแก่น เจอกันค่ะ แล้วก็รอบ swimming suit ค่ะ ก็เจอกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้กันรักได้รับมันเสมอ แล้วรักก็น้อมรับทุกคำติชมค่ะ ที่แม่ๆทุกคนพยายามที่จะบอกแล้วก็พยายามที่จะให้รักโตขึ้น
อ๋อได้ได้ได้ ครับ
ซึ่งเราจะโตขึ้นค่ะ แล้วเราก็สัญญาว่าเราจะทำให้ดีที่สุดค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวให้ให้ทักทายเป็นภาษาอังกฤษอ่ะพร้อมกัน โอเค
พี่ถือถือกล้องให้หนูก่อน
อ่า ไง
ถือถือกล้องให้ก่อนหนูจะอัดอัดคลิปน้องเขา
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งถือไปก่อน อันนี้เป็นทักทาย เอฟ ซี จากอินโดนีเซีย
อินโดนีเซีย
อินโดนีเซีย
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวพี่จะอัดเป็นคลิปวิดีโอนะ หนูพูดได้ทักทายแฟนอินโดนีเซียประมาณสามสิบวินะ พี่ถือกล้องให้ก่อนถือกล้องไลฟ์อันนี้กล้องไลฟ์
อ่ะเอาก่อนเลยเอาก่อนเลยเอาก่อนเลย อ่าอ่า
หนึ่งสองสาม
Hi guys, I'm Laksa and I'm, I'm a contestant Miss Grand Thailand twenty twenty-two, and I hope everyone keeps supporting me to be Miss Grand Thailand. I will do my best. Thank you, thank you for your support and for your love.
แป๊บนึงเสียงหนูเบามากอ่ะกลัวพี่ไม่ได้เอาไมโครโฟนกลัวมันจะไม่เข้าไปอ่ะ
อ่า ก็เอาเข้าไปใกล้หน่อย เอาไปใกล้เอาไปใกล้หน่อย
อีกรอบหนึ่งได้ไหม เอาเนี่ยต่ำๆหน่อยเพราะว่า
อ่า
ไม่ไม่ได้เอาไมโครโฟน
แล้วน้องเพิ่มเสียงดังขึ้นมาหน่อย
เดียวแค่สามสิบวิพอ
ตะโกนเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้คือหนูหูหนูอะมันอื้อ แล้วหนูอะ
โอเค
ไม่ได้ยินเสียงตัวเองเลย
โอเค เดี๋ยวพูดเสียงดังนิดนึง
ขึ้นขึ้นต้นว่า Selamat malam ได้ไหม
Selamat malam
ก็คือสวัสดีตอนเย็น
Selamat malam ได้ค่ะ
หนึ่งสองสาม
Selamat malam I'm Lux as in luxury. I am Miss Grand Surat Thani twenty twenty-two. I am a contestant Miss Grand Thailand of this year,
อะไรประมาณนี้
and I hope everyone keeps supporting me in my aim to be Miss Grand Thailand. I thank you for your support and for your love. I will do my best. Thank you. See ya. Indonesia. See ya.
โอเค
โอเคโอเค ได้ไหมได้ยัง อ่าต่อสุรักษ์ต่อเพราะว่าเขาหามาหลายวันแล้ว
ค่ะ
น้องสุรักษ์นะฮะ มีคำถามนะครับเป็นอย่างไรบ้างเราเป็นหนึ่งในตัวเต็งนะครับของ
เออคือต้องบอกเลยว่าหนูว่าเดี๋ยวเต็งเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็เต็งเดี๋ยวก็ลงคือขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแต่หนูมั่นใจว่าวันนี้หนูทวงตำแหน่งควีนภาคหนูกลับมาแล้ว
ภาคใต้เนี่ย ใช่ใช่ วันนี้หนูขึ้นครับ
วันนี้ขึ้นใช่ไหมคะคือ
อ่า อ่า
ต้องบอกเลยว่าพี่ณวัฒน์เนี่ยเขาพยายามที่จะเกลาหนูมาหลายวันแล้วตั้งแต่วันแรกที่เข้ากองเพราะว่าเรามีความเครียดเรามีความกังวลซึ่งรักเข้าใจมากๆที่ทุกคนเป็นห่วงทุกคนพยายามส่งข้อความมาหารักว่าไม่อยากให้รักเครียดนะไม่อยากให้รักกังวลซึ่งตัวเราเองตอนแรกเราไม่รู้เลยว่าตัวเราเองกังวลแต่ว่าตอนนี้รักได้รู้แล้วว่าเราเนี่ยมีความกดดันจนเกินไปแล้วเราก็พยายามที่จะแก้มันแล้วก็เอาสิ่งที่พี่ณวัฒน์บอกมาทำการบ้านแล้วก็เอาไปปรับปรุงแล้วก็ไปปรับปรุง
อ่า
แล้วเราก็เชื่อว่าวันนี้เราพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่ารักมีความสุขรักมีความสุขกับการประกวดและรักก็มีความสุขกับทุกๆวันหลังจากนี้ก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้รักด้วยนะคะเราจะทำให้เต็มที่แล้วก็ดีที่สุดแล้วเราก็จะรักษาตำแหน่งตัวเต็ง
โอเค หมดเวลา
ให้ถึงวันที่มงลงหัวค่ะ
โอเคโอเคมาหมดเวลามาถือไม้ไว้ถือไม้ไว้ หนึ่งสอง แป๊บแป๊บแป๊บ
พี่คะเดี๋ยวหนูไปถ่ายรูปกับพี่
อีกนิดหนึ่ง อีกรูปหนึ่งรูปหนึ่งเอาแบบไม่มีไม้ หนึ่งสองสามโอเค